สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ขอนำเรียนเชิญทุกท่าน มาในงาน พิธีสมรส ศุทธินีกับกิตติพงศ์นะครับ ที่บ้านทางรถไฟ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ครับสมัยที่เจ้าสาวเพิ่งสำเร็จการศึกษา
นี่เลยไหมเนี่ยคมไหมเนี่ยไม่คมเลยเนี่ยไม่ ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะ อิมังนิ มะยังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ทิยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าพร้อมบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อเพื่อประโยชน์
ช่วงนี้อยู่ตอนพิธีสงฆ์นะครับในภาคเช้า ที่บ้านของเจ้าสาว
สองเนี่ยสองนั้นถวายไปก่อนสองนั้นถวายพระอาจารย์ไปก่อน สองคนเข้าไป วางบนผ้า อ่ะนายกถาดยกถาดวาง วางถวายถวายอาจารย์ก็ได้ อ่ะคุณโต วางไว้แน่เลย เฮ้ยจริง
สาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังสังตุหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
วิวันจันตุสัพพโลกมาเตภวะทุโกภวะสัพพิภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโลโควินาศตุมะสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจา วันตันติอายุวโนสุขัง ภาลัง เต อา ทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธกาสุขิตาโหทัสหสะเพหิยาติปิเตอาตถสาสเนอโลกาสุขิตาโหทัสหสะ สกุ ธนวัตโก
น้องให้น้องถ่ายด้วยให้น้องถ่ายด้วยน้องถ่ายรูปน้องถ่ายรูปนั่งถ่ายรูปดีๆน้องนั่งถ่ายรูปนั่งดีสิคะ ไม่กล้าสู้กล้องว่า สวยน้อยไม่ได้สวยมาก
นี่บรรยากาศในครัวนะครับใครมาเช้าก็ มีอาหารต้อนรับตลอด
แจ๊คถามมึงถ่ายยังไงยี่จะ action หน่อย
พร้อมนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควา ครับก็ตามเรื่องของเก้านาทีนะครับขบวนขันหมาก อ่า
ครับนี่ก็สภาพรถนะครับ ที่แขกเรือที่มาในช่วงเช้าก็จะจอด รถตั้งแต่แยกทางรถไฟนะฮะที่จะมาบ้านของเจ้าสาว แล้วก็จอดเข้าไปในซอยกัน ที่จอดในซอยไม่ได้ตรงไหนที่จะถอยหลังเขาจอดได้ก็จะจอดกันนะ ครับตอนนี้ก็ในช่วงของ ลาพระแล้วนะครับส่งพระลาพระกลับ วัดนะครับ ครับสำหรับในตอนภาคเช้านี้ก็ขอยุติการพูดคุยถ่ายทำนำเสนอแก่ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ในนามของ
อย่าลืมติดตามตอนต่อไป
เจ้าภาพนะ อย่างที่ผมครับนะครับ
และคลิกคำว่า
ขอกราบขอบพระคุณ
ติดตามใต้วิดีโอให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
พี่โน้ต สี